สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมหรือผู้ที่เกิดในวันที่ระหว่าง 21 มกราถึง 20 กุมภาค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ดวงทางด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้าง ดิฉันครู.A ปัทมพรธรรมรงค์นะคะ จะขอเป็นตัวแทนชาวราศีกุมได้ส่งพลังจิตนะคะทำนายไพ่ทาโร่ให้กับชาวราศีกุมค่ะ โดยการทำนายจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงที่ 1 ก็คือช่วงของคนที่มีคู่แล้ว คนที่มีครอบครัวแล้ว หรือคนที่มีคนคุยแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกุม และช่วงที่ 2 จะเป็นการทำนายสำหรับคนโสดชาวราศีกุมค่ะเอาละค่ะ เรามาดูนะคะ พื้นดวงของชาวราศีกุมเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่มีคุณธรรม รักอิสระชอบเที่ยว คล่องแคล่ว โรแมนติก แล้วก็มีความอดทนนะคะ แต่ว่านิสัยก็คือเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เปลี่ยนแปลงง่ายๆนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็อารมณ์ร้อน เป็นคนโรแมนติก แต่ว่าจะติดเจ้าอารมณ์นิดนึงนะคะ เป็นพวกอาร์ต พวกแบบติดๆอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมค่ะ เรามาดูนะคะ ขอเป็นตัวแทนของชาวราศีกุมนะคะ ได้ส่งพลังจิตขอไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายและชี้แนะให้กับชาวราศีกุมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ด้วยค่ะ ขอดูตัวตนของชาวราศีกุมในเดือนนี้ว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูตัวตนของคู่ของชาวราศีกุมค่ะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ชีวิตครอบครัวของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไร และขอไพ่ได้ช่วยแนะนำชี้แนะนะคะ ให้กับชาวราศีกุมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวราศีกุมเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะ ได้ใกล้ชิดกับคนรักนะคะ ได้มีเรื่องของ โรแมนติกนะคะ เรื่องของเซ็กกันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าปกติสักนิดนึงนะคะ มีความพิศวาสกันอย่างลึกซึ้งนะคะ ใครที่ เป็นแฟนกันหรือเพิ่งคุยกันได้สักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะตัดสินใจได้มาแบบว่าร่วม featuring กันในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสเนาะ ก็มันเป็นไปตามดวงนะคะ การตามคำทำนายอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ได้ตรงกับใครบ้างนะคะ ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่จังหวะดวงชะตาพื้นดวงนะคะ เพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยก็มีแบบว่าเป็นร้อยร้อยล้านเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเนี่ยก็เป็นการทำนายโดยแบบกว้างๆโดยทั่วๆไปนะคะ บางคนชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะได้มา featuring กันเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เราคบกันได้สักพักหนึ่งคุยกันได้สักพักหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย การ ที่เราจะได้มาอยู่ด้วยกัน stay at home work from home นะคะทำให้เรามีกิจกรรมที่เราทำร่วมกันนะคะ in bed เนี่ยมากขึ้นก็ได้นะคะในช่วงนี้ ตัวตนของคู่ของคุณคนคุยของคุณนะคะแฟนของคุณก็จะเป็นคนที่แบบว่าจริงจังนะคะทำอะไรแบบว่าสุดโต่งทำจริงมุทะลุดุดันใจร้อนรวดเร็วปรุดปราดสักนิดหนึ่งนะคะนี่คือลักษณะของคู่ของคุณจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะชายหนุ่มผู้ห้าวหาญ รักกันหวานชื่นรักกันเหลือเกินไม่ต้องกลัวเดือนนี้รักกันรักกันมากนะคะรักมากไปบางทีอาจจะเกิดความหึงหวงหรืออะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยก็ขอแบบว่าเตือนกันไว้นิดนึงนะคะหาจุด balance ของความรักความสัมพันธ์กันแล้วกันนะคะแต่เดือนนี้คุณได้ featuring กันคุณได้แบบว่าแสดงความรักความห่วงใยได้ take care บางทีอาจจะได้ลูกกันนะคะในเดือนนี้ตั้งใจที่จะแบบว่าปั้นลูกสาวลูกชายเนี่ยอาจจะได้สมใจปรารถนาก็ได้นะคะไพ่สามถ้วยขึ้นแล้วนะคะขยันเพิ่มมากขึ้นรับรองนะคะได้แน่นอนเนาะถ้าใครคู่ไหนที่อยากจะได้ลูกนะคะอาจจะมีโอกาสแล้วค่ะดวงก็ดีนะดวงดีจะได้แบบว่า มีโชคทางด้านการเงินหรือว่า ธุรกิจของคุณถ้าเป็นธุรกิจออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็อาจจะแบบว่ามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะได้หยิบได้จับเงินแต่ว่ายังคงต้องหาอยู่นะยังไม่ได้เป็นเจ้าแบบว่าได้เป็นเจ้านายอะไรเงี้ยคือเราถือหรือคนที่ได้เป็นเจ้านายราศีเนี้ยราศีกุมที่เป็นเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยคุณอาจจะแบบว่า มีลูกน้องที่ขยันลูกน้องที่เชื่อฟังไม่ค่อยเกเรเชื่อฟังดีสั่งอะไรแบบสั่งอะไรได้ดั่งใจนะคะทำมาค้าขึ้นเนาะช่วงนี้ก็เป็นไปได้หลายแบบถ้าคุณเป็นลูกน้องเขาคุณก็จะแบบขยันขันแข็งอะไรประมาณนี้นะคะในด้านความรักความสัมพันธ์ก็มันบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่ราบรื่นเป็นไปด้วยดีนะคะมีข่าวดีมีข้อความจากคนรักหรือว่าอาจจะได้แบบว่าของขวัญของกำนัลจากคนรักก็เป็นไปได้นะคะหวานชื่นค่ะเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะเพราะว่าคนราศีกุมเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเป็นล้านๆคนนะคะอาจจะตรงกับเราหรือไม่ได้ตรงเลยนะคะ ก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอ่ะ มาต่อไปเป็นการทำนายความรักความสัมพันธ์นะคะว่าจะเกิดขึ้นไหมสำหรับคนโสดชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะอ่ะเรามาดูสิคะว่า เดือนนี้คนราศีกุมที่ยังโสดอยู่จะได้สละโสดไหม จะมีแฟนกับเขาสักทีไหมนะคะขอไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายด้วยเถอะค่ะว่าจะได้พบคู่ไหม ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างไรในด้านความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรในเดือนนี้ ไพ่ชี้แนะอะไรบ้างไหมให้กับคนโสดชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้นะคะ ขอไพ่สรุปด้วยนะคะเอาละค่ะขอทำนายเลยนะคะว่า ในเดือนนี้ถ้าคุณเคยผิดหวังอกหักมาคุณไม่ต้องท้อแท้ไปนะคะอย่าจมตัวเองอยู่กับความเศร้าความหลังที่มันเจ็บปวดนะคะ move on ได้แล้วเพราะคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะจะมีคนที่พยายามที่จะทุ่มเทนะคะเข้ามาจีบคุณนะคะพุ่งทะยานเข้ามาเพื่อที่จะพิชิตหัวใจคุณนะคะและคุณก็จะได้สมหวังได้พบเจอคนที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ ส่วนหนึ่งที่มันขาดหายไปเขาจะเข้ามาเติมเต็มนะคะอ่ะละก็โชคดีนะเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ที่เขาพยายามที่จะทุ่มเทนะคะ work hard กับคุณมากเลยในช่วงนี้อาจจะมาทางด้านออนไลน์ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นประตูที่เหมือนเปิดอะ leave the door open เลยนะทางด้านออนไลน์เนี่ยนะคะก็ ไม่แน่นะคะเอาละค่ะการทำนายของครูเอปัทมพรธรรมรงค์นะคะผ่านไพ่ทาโร่นะคะก็ตรงกับของใครบ้างในเดือนนี้นะคะก็ เข้ามาเมนให้กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดติดตาม channel นี้เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาให้กำลังใจกันนะคะส่งพลังงานบวกผ่านการทำนายด้วยความรู้และประสบการณ์นะคะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ